สวัสดีครับ พี่โอก็เป็นแฟนหนังของพี่จอห์นนี่เดปนะครับ ซึ่งติดตามมานานมากแล้วตั้งแต่ What's Eating Gilbert Grape Edward มือกรรไกร อีกหลาย ๆ เรื่องและสิ่งเรื่องที่ทุกคนติดตามกันมากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องนี้นะครับ Pirate of the Caribbean ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นพี่จอห์นนี่เดปของเราแสดงใน Pirate แล้ว แต่ก็ยังมีเรื่องสัตว์มหัศจรรย์อยู่นะครับ Fantastic Beasts ภาค สาม ซึ่งจะมาพบกับเราในปีหน้า สองพันยี่สิบเอ็ด ผลงานของ เจ เค Rowling งานเขียนนะครับ เจ้าของเรื่อง Harry Potter วันนี้คลิปนี้พี่โอจะพามาคุยย้อนหลังไปถึงหนังของจอห์นนี่เดปที่เรื่องหนึ่งที่ไม่ค่อยจะได้รับชื่อเสียงเท่าไหร่นักก็คือเรียกได้ว่าตกสำรวจสำหรับแฟนหนังทั่วไปก็ว่าได้ แต่ไม่ได้ตกสำรวจสำหรับแฟนจอห์นนี่เดปนะครับ แฟนหนังทั่วไปคลิปนี้พี่โอก็อยากจะแนะนำให้รู้จักเรื่องนี้ หนังของ Walt Disney เรื่อง The Lone Ranger มี prop ประกอบทั้ง ดี วี ดี ทั้งเสื้อนะครับ ขอบคุณ Walt Disney ไว้ในโอกาสนี้ด้วย แล้วก็มีโปสการ์ดกับสมุด สองสิ่งนี้มีแจกด้วยนะครับ เดี๋ยวจะแจกอย่างไรจะพบกันที่บอกกันที่ท้ายคลิปครับ ก็ก่อนอื่นเราก็ไปพบกับข้อมูลของเรื่อง The Lone Ranger กันก่อนเลยครับ The Lone Ranger นะครับ เป็นภาพยนตร์ในปี สองพันสิบสาม ได้เรท สิบสาม ก็คือเด็กอายุตั้งแต่ สิบสาม ขวบขึ้นไปดูได้ไม่มีปัญหาความยาวหนังยาวมากครับ สอง ชั่วโมงครึ่ง เป็นหนังแนว แอคชั่น adventure comedy thriller war และ western นะครับ ก็คือมีทั้งฉากบู๊สนุกสนาน มีการผจญภัย มีเรื่องตลก มีเรื่องตื่นเต้นระทึกขวัญ เป็นหนังสมัยสงคราม และเป็นหนังเกี่ยวกับพวกคาวบอยตะวันตกด้วยนะครับ เรื่องย่อเอาไว้ทีหลังคะแนนที่ได้จากนักวิจารณ์ สี่สิบห้า สำนักได้น้อยมากครับ เพียงแค่ สามสิบเจ็ด คะแนนเต็มร้อยเท่านั้นเอง ส่วนประชาชน สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ คนให้ได้มากถึง เก้า เอ่อ ขออภัยครับ หกจุดสี่ เต็ม สิบ ก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรนะครับ นำแสดงโดยจอห์นนี่เดปเป็นทอนโต อาร์มี่แฮมเมอร์ พระเอกครับ จอห์นรีดเป็นโลนเรนเจอร์ แล้วก็มีดาราสมทบมากมาย วิลเลียมฟริเชอร์ ทอมวิลกินสัน รูธวิลสัน เฮเลนาบอนแฮมคาร์เตอร์ มาคู่กับจอห์นนี่เดปอีกแล้ว เจมส์แบดเดล แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ดูตามนี้เลยนะครับ แล้วก็เราก็จะมาดู โอ้โห ดาราเยอะ เยอะครับ เยอะ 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 ผ่านไป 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 ข้ามไป ผลงานกำกับของกอเวอร์บินสกี้ ดูว่ากอเวอร์บินสกี้มีผลงานอะไรมาบ้างนะครับ กดไปที่ All Filmography ข้อมูลนี้มาจาก ไอ เอ็ม ดี บี ดอท คอม นะครับ ผลงานในอนาคตของเขาไม่บอก Spaceless กับอะไรก็ไม่รู้ ไปดูผลงานก่อนหน้านี้ ก่อนหน้า Lone Ranger ก็มี Rango ครับ จอห์นนี่ เดปเหมือนกันเป็นแอนิเมชันนะครับ Pirates of the Caribbean at World's End ปี สองพันเจ็ด Pirates of the Caribbean Dead Man's Chest ปี สองพันหก Weatherman อันนี้ไม่ใช่จอห์นนี่ เดป Pirates The Curse of the Black Pearl ปี สองพันสาม The Ring ก็มีของเขาเหมือนกันนะครับ The Mexican Mouse Hunt ย้อนไปเรื่อยๆไม่ค่อยรู้จักแล้ว ก็เป็นที่รู้จักกันดีกับภาพยนตร์ สาม ภาคแรกของ Pirates of the Caribbean นั่นเอง ไปดูรายได้ของหนังเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้ลงทุนไปสูงถึง สองร้อยสิบห้า เหรียญสหรัฐนะครับ เปิดตัวที่อเมริกาได้เพียงแค่ ยี่สิบเก้า ล้านเหรียญ และทำรายได้ปิดโปรแกรมไปที่ แปดสิบเก้า ล้านเหรียญเท่านั้นเอง พลาดจาก ร้อย ล้านเหรียญไปน่าเสียดายนะครับ ขาดแค่ สิบ ล้าน รวมทั่วโลกก็ได้เพียง สองร้อยหกสิบจุดห้า ล้าน สูงกว่างบประมาณการสร้างเพียงแค่เล็กน้อย ซึ่งถ้าคิดเป็นตัวเลขแล้ว ถ้ารวมค่าการตลาดและส่วนแบ่งโรงหนังด้วยก็ถือว่าขาดทุนนะครับ จอห์นนี่ เดปเรารู้จักกันดีแล้วคงไม่ต้องสาวประวัติกันยาวเหยียด เราดูที่ Armie Hammer ซึ่งไม่ค่อยจะมีใครรู้จักเขามากมายนัก แต่ถ้าบางคนได้ดูงานเรื่องนี้แล้วก็คงจะจำได้เขาก็คือพระเอกเรื่องนี้ครับ Call Me by Your Name ที่ ทิโมธี ชาลาเมตเนี่ย คนที่อยู่ข้างหน้านี้เข้าชิงออสการ์ด้วยนะครับ ส่วนตัว Armie Hammer ก็คือคนที่อยู่ข้างหลังมองไม่เห็นตานี่แหละ Call Me by Your Name นะครับ ถ้าได้ชมเรื่องนี้แล้วก็ซาบซึ้งใจก็จะจำได้ว่า อ๋อ พ่อหนุ่มคนนี้นั่นเอง นักแสดงอีกคนหนึ่งที่มาร่วมงานในเรื่องนี้ คู่บุญกับจอห์นนี่ เดปมากๆเลยครับ เฮเลนา บอนแฮม คาร์เตอร์ ร่วมงานกับจอห์นนี่ เดปมาแล้วหลายเรื่องอย่างเช่น Alice in Wonderland และ Alice Alice Through Looking Glass นะครับ ทั้งสองเรื่อง Dark Shadow ก็เล่นด้วยกัน Sweeney Todd ก็เล่นคู่กันอีกนะครับ คนหนึ่งเป็นช่างตัดผมอีกคนหนึ่งเป็นแม่ค้า เรื่องนี้คู่กันสุดๆครับ The Corpse Bride จอห์นนี่ เดปกับเฮเลนา บอนแฮม คาร์เตอร์ อันนี้เป็นงานของทิมเบอร์ตัน แล้วก็ทั้งคู่นี้ก็นิยมร่วมงานกับทิมเบอร์ตันด้วยนะครับ อย่างเช่นเรื่องนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง Charlie and the Chocolate Factory มีอยู่สองเรื่องที่เป็นจักรวาลเดียวกันแต่ไม่ได้แสดงด้วยกันนะครับ ก็คือเฮเลนา บอนแฮม คาร์เตอร์อยู่ในชุดแฮร์รี่พอตเตอร์ ส่วนจอห์นนี่ เดปอยู่ในชุดสัตว์มหัศจรรย์ Fantastic Beasts ครับ มีนักแสดงอีกคนหนึ่งที่พี่โออยากจะแนะนำน้องปรินซ์คนนี้ แสดงเรื่องนี้แล้วก็แทบจะไม่พบผลงานอะไรอีกเลยนะครับ เรื่องนี้เขามีบทเยอะน่ารักมาก ส่วนหลังจากนั้นแล้วเรื่องต่อมาที่มีบทพอที่จะเห็นหน้าและจำได้ก็มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว คนเหล็กภาคห้า โดยที่แสดงเป็นพ่อของจอห์นคอนเนอร์ตอนเด็กเท่านั้น โปสการ์ดและสมุดนะครับ ที่พี่โอบอกว่าจะแจกตอนต้นก็สามารถติดตามกติกาการชิงรางวัลได้ในไลฟ์ YouTube ช่องนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่มีไลฟ์ก็เข้าไปดูหรือจะดูย้อนหลังก็ได้ครับ นอกจากของรางวัลชิ้นนี้แล้ว และยังพี่โอยังมีของรางวัลชิ้นอื่นๆอีกมากมายจากภาพยนตร์เรื่องอื่นรวมทั้งจาก จากสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ภาพยนตร์ด้วยนะครับ ติดตามชมไลฟ์กันได้สม่ำเสมอจะมีไลฟ์ทุกสัปดาห์ประมาณ สัปดาห์ละครั้งสองครั้งนะครับ ครับก็จะพูดถึงเนื้อเรื่องโดยคร่าวๆพร้อมกับสปอยเล็กน้อยพองามให้เรารู้สึกสนุกและอยากไปดูต่อกันเองนะครับ และก็จะพูดถึงความรู้สึกที่พี่โอได้รับจากเรื่องนี้ด้วย ก่อนอื่นก็จะต้องขออ่านบทประชาสัมพันธ์ซึ่งเขียนไว้ในหลัง ดี วี ดี แผ่นนี้ ซึ่งเป็น ดี วี ดี ลิขสิทธิ์ของ Disney เอ็ม วี ดี นะครับ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเลยว่าเป็นอย่างไรบ้าง อึ๊บ จากผู้อำนวยการสร้างเจอร์รี่ บล็อกไฮเมอร์และผู้กำกับกอร์เวอร์บินสกี้และทีมผู้สร้างภาพยนตร์แฟรนไชส์โจรสลัดสุดฮิต Pirates of the Caribbean สู่ภาพยนตร์จาก Disney Jerry Bruckheimer Film The Lone Ranger หรือหน้ากากพิฆาตอธรรม การผจญภัยสุดตื่นเต้นที่เต็มไปด้วยแอคชั่นและอารมณ์ขันที่ซึ่งวีรบุรุษภายใต้หน้ากากได้ถูกปลุกชีพขึ้นมาผ่านมุมมองใหม่ทอนโตหรือจอห์นนี่เดปนักรบพื้นเมืองอเมริกันกลับมาอีกครั้งกับเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงจอห์นรีดอาร์มี่แฮมเมอร์ชายผู้ผดุงกฎหมายให้กลายเป็นตำนานแห่งความยุติธรรมที่จะพาผู้ชมไปสู่มหากาพย์การผจญภัยสุดตื่นเต้นน่าประหลาดใจและเต็มไปด้วยอารมณ์ขันของสองวีรบุรุษต่างขั้วที่ต้องเรียนรู้ในการร่วมมือกันปราบอธรรมความโลภและคนโกง อ่านอย่างนี้ก็รู้สึกสนุกไปด้วยเลยนะครับ แต่ว่าสาเหตุที่เรื่องนี้ไม่ประสบความสำเร็จนั้นอาจประสบความสำเร็จน้อยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ประสบความสำเร็จอาจจะเป็นเพราะว่า คนติดภาพจอห์นนี่เดปในคราบของโจรสลัดใน Pirates of the Caribbean มากกว่า พอเรื่องนี้มาแทรกมาคั่นกลางมันก็เลยทำให้เอ๊ะมันใช่หรือเปล่ามันไม่ใช่แล้วก็หน้าตาเป็นอินเดียแดงมันก็อาจจะไม่เหมาะมันปิดหน้าแท้จริงของจอห์นนี่เดปไปนะครับแต่จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนุกมากแผ่น ดี วี ดี แผ่นนี้ก็มีคุณภาพมากหนังดูแบบว่าดูแล้วเพลินไปตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับความรู้สึกที่ได้รับจากการชม ดี วี ดี เรื่องนี้พี่โอก็ตื่นเต้นสนุกสนานไปกับอารมณ์ขันต่างๆแปลกใจตรงที่ดิสนีย์เนี่ยเขาทำหนังเรื่องนี้ออกมาค่อนข้าง โหดพอสมควรทีเดียวนะครับคือบางฉากบางตอนก็ไม่เหมาะกับเด็กเด็กๆไม่น่าดูมัน ไม่น่าเชื่อว่าจะมีการฆ่ากันมากมายขนาดนี้นะครับ เล่าเรื่องสปอยย่อๆให้ฟังนิดหน่อยแค่พองามก็แล้วกันว่าจอห์นนี่เดปก็เดิมทีก็เป็นนักโทษ สาเหตุที่เป็นนักโทษก็เพราะว่า คนอินเดียแดงเนี่ยถูกเป็นคนกลุ่มน้อยถูกจ้องจับผิดจากทางการอยู่สม่ำเสมออยู่แล้ว ส่วนอีตาคนนี้เขาเชื่อมั่นอาร์มี่แฮมเมอร์นะครับ เชื่อมั่นในความยุติธรรมเชื่อมั่นในกฎหมาย ส่วนคนนี้ก็เชื่อมั่นในความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความรู้สึก ทั้งสองคนเจอกันในรถไฟในขณะที่คนนี้เป็นนักโทษคนนี้เป็นนักกฎหมายนะครับ แล้วก็มีนักโทษอีกคนหนึ่งที่ถูกมัดติดอยู่ข้างๆ เขาโดนทีมอันนี้อยู่ในรถไฟแล้วก็มีพวกกองทัพม้ามาพากันแหกคุกแหกรถไฟพานักโทษออกไปได้ และในที่สุด คนนี้จอห์นนี่เดปก็หลุดออกมาด้วย โดยที่ถูกผูกติดอยู่กับพระเอกของเรา แล้วเขาก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน และในที่สุด เมื่อ เขามาถึงเมืองจอห์นนี่เดปไปเป็นนักโทษ แล้วอีตาคนนี้แฮมเมอร์น่าจะเป็นพระเอกมากกว่านะครับ ไปเป็นได้รับตำแหน่งมือปราบหรือ Ranger นั่นแหละ ส่วน Lone Ranger หมายถึงมือปราบเดี่ยวนะครับ ตอนแรกก็ไปกันเป็นทีม แต่พอไปจับโจรแล้วปรากฏว่าตายหมด ก็เลยเหลือพระเอกอยู่คนเดียวเป็น Lone Ranger และสาเหตุที่ทั้งคู่มาผูกพันกัน ก็เพราะว่า อินเดียแดงมีความเชื่อว่า เอ่อดูมีมีภาพประกอบว่า เมื่อม้าม้าขาวเป็นเทพเจ้าเป็นสัตว์ซึ่งเป็นตัวแทนของเทพเจ้าไปหยุดอยู่ตรงหน้าศพใครอะไรประมาณนี้ ศพนั้นก็คือผู้ที่ผ่านความตายกลับฟื้นขึ้นมามีชีวิต และจะเป็นคนที่ต้องใส่หน้ากากพิฆาตอธรรม และในที่สุดม้าก็เลือกพระเอกของเรา ซึ่งตอนนี้เดฟก็ผิดหวังมาก แต่ก็จำใจยอมรับเพราะว่าเป็นคนที่มีความเชื่อเรื่องนี้ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้เรียนรู้ผูกพันซึ่งกันและกัน และในที่สุดก็ พากันไปต่อสู้กับคนร้ายนะครับ เรื่องนี้ตื่นเต้นสนุกสนานความยาวถึง สองชั่วโมงครึ่ง พี่โอดูแล้วก็คือไม่ได้ดูในโรงนะครับ ดูผ่านคอมพิวเตอร์ก็นั่ง ลุ้นระทึกเหมือนกัน ตอนแรกก็คิดว่าคงจะดูสักพักนึงแล้วเดี๋ยวก็เลิก แต่ว่าก็อยู่ดูได้จนจบ แสดงว่าหนังนั้นชวนติดตามมาก เสียดายเหมือนกันมาดู ดี วี ดี แผ่นนี้หลังจากที่เหตุการณ์ผ่านไปหลายปีแล้วก็มีให้ชิงโชคด้วย ให้ไปเที่ยวต่างประเทศอดเลยนะครับ เพิ่งจะแกะอ่ะเพิ่งจะแกะดูเลยเพราะว่าช่วงนี้เราหยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ก็มี ดี วี ดี ทั้งหลายที่สต็อกเก็บไว้เป็นพันแผ่นก็ค่อยๆดูกันในตอนนี้ ก็อยากจะให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หาเรื่องนี้ดูกันนะครับ พี่โอให้เรื่องนี้ได้ แปด เต็ม สิบ เลยถึงแม้ว่าจะมีความโหดเกินความเป็นดิสนีย์มากไปหน่อยนะครับดิสนีย์ปกติแล้วไม่ฆ่าคนตายมากขนาดนี้ แต่เรื่องอารมณ์ขันแบบดิสนีย์อารมณ์ขันแบบจอห์นนี่เดปนั้นเรื่องนี้ให้เราได้เต็มเปี่ยม สนุกสนานมากมีฉากที่หลายๆคนประทับใจอย่างเช่น คนร้ายใช้ปืนยิงกันรัวๆอันนี้อันนี้น้องน้องที่ให้เนี่ยพี่โอรีวิวเรื่องนี้น้องโอ๊ตนะเขาบอกมาว่าเขาชอบฉากนี้มากก็คือ โจรใช้ปืนยิงรัวๆส่วนอินเดียแดงใช้ก้อนหินขว้าง นะก็ตายกันทั้งสองฝ่ายตายกันทั้งฝ่ายกฎหมายฝ่ายโจรฝ่ายอินเดียแดงเข้มข้นสนุกสนานมากและมีเรื่องพลิกไปพลิกมาอยู่เหมือนกันและมีเรื่องที่เหนือธรรมชาติปาฏิหาริย์ตามความเชื่อของอินเดียแดงด้วยมันมีการตัดสลับมาฉากในปัจจุบันของหนังซึ่งก็ก็เป็นย้อนยุคเหมือนกันนะครับย้อนยุคแล้วแล้วก็ยังย้อนอีกยุคอีกเป็นเรื่องของจอห์นนี่เดปเนี่ย ในขณะที่เป็นผู้ชราสูงวัยแล้วก็ชื่อทอนโตทอนโตนี่ มีมีเกร็ดนิดนึงว่าทอนโตนี่ถ้าในประเทศสเปนเขาเปลี่ยนชื่อเป็น โทโร่นะครับเฉพาะที่ประเทศสเปนเพราะว่าทอนโตภาษาสเปนแปลว่าโง่ แต่ทอนโตไม่เกี่ยวอะไรกับอินเดียแดงก็คือพอเรื่องนี้ไปฉายที่สเปนเขาขอเปลี่ยนชื่อก็ เป็นเกร็ดความรู้อีกเรื่องหนึ่งที่พี่โออ่านมาแล้วก็มันน่าสนใจก็เลยเอามาเล่าให้ฟังด้วย สนุกครับ ก็ติดตามดูกันให้ได้ หรือรอดูในแผ่นดูในเน็ตอะไรก็แล้วแต่ถ้าถ้าถ้าไม่ได้มีโอกาสซื้อนะครับก็แล้วแต่ว่าจะดูช่องทางไหนชอบใจให้คุยเรื่องหนังคุยเรื่องเพลงคุยเรื่องเที่ยวของสะสมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสัพเพเหระบันเทิงทั้งหลายก็เม้นมาบอกกันได้นะครับ ท้ายนี้อยากจะถามให้คอมเมนต์กันว่าหนังจอห์นนี่เดปที่ได้ดูมาทั้งหมดนี้ชอบเรื่องไหนของจอห์นนี่เดปมากที่สุดแล้วพี่โอจะได้เผื่อเอาเรื่องนั้นกลับมาคุยให้ฟังต่อในคลิปในโอกาสต่อไปนะครับพบกันใหม่ในคลิปอื่นๆวันนี้คลิปนี้พี่โอ๋ นิติเทพหรือพี่รามพระเอกจากเกม ARAYA ก็ต้องขอ bye bye ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันนะครับถ้ายังไม่เจอคลิปใหม่ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้สวัสดีครับ